บุปผาจันทราคราใดสิ้น ความหลังฝังใจมากเพียงใด ลมบุรพาผ่านหอเมื่อคืนวาน สิ้นแผ่นดินสุดจะทานกลางแสงจันทร์ องครักษ์เจ้ามีเรื่องอันใดหรือ ถึงบังอาจมาขอเข้าเฝ้าข้าในยามวิกาลเยี่ยงนี้
เรียนท่านใต้เท้า ฮ่องเต้มีบัญชามาถึงท่าน ข้าน้อยจึงขอบังอาจล่วงเกิน
มีบัญชาอันใดหรือ
เนื่องจากตอนนี้วีวันเฮิร์บที่อยู่ในคลังหลวงของเราได้หมดสิ้น ฮ่องเต้จึงมีรับสั่งให้ท่านจัดหาเข้ามา
ว่าไงนะ วีวันเฮิร์บหมดเหรอ
เราจะทำยังไงดีครับท่านใต้เท้า
เจ้าจงนำนกพิราบสื่อสารมาเดี๋ยวนี้
ข้าแต่ท่านใต้เท้า ทุกวันนี้เขาเลิกใช้นกพิราบแล้วท่าน
แล้วเขาใช้อะไรสื่อสารล่ะ
เขาใช้โทรศัพท์ครับท่าน
ถ้างั้นก็โทรไปที่ 0894223471
ของบ่าวบุญมาพันดวงใช่ไหมขอรับใต้เท้า
ใช่แล้ว
ว้ายซุ่มหานี่แม่ไว้คือไปหยังเทิงห้องอัดพ่อใหญ่ฮีโน่น่ะลงมาแม่
เอา
เอา
ห่วยบักเป่ามึงคือว่าบ่มีคนอยู่ว่ะ
จักแล้วข่อยย่างขึ้นมาบางยาก็บ่เห็นไผเด้ล่ะไอ้ลุยมาแต่ไสวะ
กูบอกให้สู้เตรียมสินค้าให้กูหันเตรียมแล้วหรือยัง
อุ้ยลืมเลย
เรียบร้อยซวยละกู
โอ้ยซุ่มหานี่แม่ความคิดไผนี่
ปักเป่าครับไอ้บอยครับ
สรุปแล้วความคิดบักไหนกันเนี่ย
บักลุยครับ
แมน
มึงเด้อว้าย บักลุย
อีหลี
ลงมาเดี๋ยวนี้เลยเอาไปเอามาสู่บ่พ่อปัวทั้งลูกพี่ลูกน้องเนาะ มักคักบรรณบ่ภาคสปอร์ตนั่น
หวายใจมันรักเนาะเห็นนักจีนเขาพากม่วนไหมก็เลยลองพากกันเฮ็ดเบิ้ง
แมนครับ
ใช่แล้วขอรับท่านใต้เท้า
ออกมาเตรียมสินค้าเดี๋ยวนี้อย่าอ้อแอเดี๋ยวเจ้าน้อยสูเจอกำลังภายในกูสูสิหนาวนะ
ห่วยแม่นหยังล่ะ
นี่ผมคอเลยกู
โอ้ย ไปเป่าบ่ไหวแล้วกู
ได้เลยพี่บอย
เชิญครับท่านใต้เท้า
โอ้ยมันจักสุ่มจังงามแล้ววะนี่วะ
โอ้ยว่าสิบ่4 ทุ่มแล้วบ่ไอ้นั่งกินเหล้าเบิดไป2บังไงล่ะได้ไอ้
ปักเป่าไม่ซื้อเหล้าใส่วะโอ้ยมันสิบ่ต่อเนื่องที่นี่แม่
โอ้ยจะแม่นเจ้าใส่ถือคนเนาะเบิ่งเวลาในแม่ไปซื้อเหล้าซื้อยาก็ได้ไทบ้านไทซองเขาเพิ่นก็ปิดร้านนอนเบิดแหละเนาะมันก็ต้องใช้เวลาหาร้านที่เขาเปิดในแม่
โอ้ยตายตายตายกับแก้มกับเบิดใส่เบ็ดกับบ่ทันได้ไปยามอยู่ชั่วสิมา
มาแล้วมา โอเควู้ฮู้โอ้หมื่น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 โอ้ยเกือบก็ได้ดอกยางก็บ่มี <laughs> มามามาเอาแน่นี่เสียงหน้าก็จะไม่เฮ็ดไว้ไกลหัวยางมันก็เมื่อยแล้วเนาะ
สิจมหยังบักเป่าหน้ามันก็อยู่หม่องเก่ามึงเมาหะนะกูว่าใส่ละมา
โอ้เอาเงินให้200ได้ฮอดเหล้าได้ฮอดไก่มีฮอดน้ำแดงพร้อมบ่น่ะ
อ้าวเซิ
มามาพอลูกกี้
น ห่วยพี่เหล้าขวดนี้มันก็บ่ค่อยจวดจาดว่ะ
แม่นอยู่ดอกเพิ่นก็สร้างบ่ถอกให้ก็บ่ได้แก้
ใส่เป่าสีกปีกไก่มาให้กูซิมมึงกันนะ
ใส่ล่ะ ไอ้พี่ไก่ต้มน้ำปลา
อ๋อให้น้ำจิ้มก็มีเลยใส่มัน โอ้เนื้อหนุ่มอีหลีวะแต่ว่ามันอยากมีกลิ่นจักหน่อยเลยหรือว่าดังกูเพี้ยนวะ
อันมึงไปเอามาใส่นี่เด็กปานนี้ก็ยังมีคนเปิดร้านขายอยู่วะ
เฮ้ยสะออนอีพ่อเขาสิเปิดให้เพิ่นอยู่อั่นร้านไอ้เป้ข้างวัดนั่นก็ปิดตั้งแต่2 ทุ่มพุ่นได้วีว่าเหือบเขาปิดร้านเร็วคือหยังนี่เพิ่น
เอาคันว่าในบ้านปิดร้านเบิดแล้วมึงไปเอามาแต่ไสสั่นเหล้ากับแก้มแหม
เออแม่นดอก
โอ้ยแล้วบ่รู้จักบ่พี่ซุมื้อนี้บ้านเฮาน่ะมีฮอดตู้ปันสุขพุ่นเจริญแล้ว
ไปลุยตู้ปันสุกมันอยู่หม้องใดวะ
เออกูก็หัวก็เคยได้ยินล่ะธรรมดามันอยู่เทศบาลเด้บ่ซั่นก็อยู่อำเภอไปซั่น
สงสัยในช่วงโควิดนี่เขามีน้ำใจแบ่งปันซอยเหลือกันสาธุเด้อได้บุญนำกันเด้อผู้มาบริจาคก็ได้มันอยู่หม้องใดเป่า
เออกูมาบ่แลงคือบ่เห็น
เอ้าก็อยู่ตีนบ้านนี่ดิ
ฮะตีนบ้าน
หม้องไหนวะ
ไอ้อยู่ดอนปูตาเด้ข้างๆกันน่ะเด้มีฮอดหัวหมูนำได้อ้ายแต่ว่าข่อยกิ้มเบิ่งหั่นเป็นยางแล้วกินบ่ค่อยดีปานใดหมดกระเจาะก็เลยเอามาแต่ไก่ต้มนี่ล่ะ
ไอ้ลุย
บ่อย
อยู่ดอนปูตาแม่น
ดอนปูตา
เป็นจังบุญจังว่าพี่เอ้ยเขาเฮ็ดตู้ปันสุขให้นั่นโอ้ยสาธุเด้อ คันบ่ได้ตู้ปันสุขอยู่ดอนปูตานี่บ่มีเจ้าแก่เลยเด้เฮา
โอ้ยบักเป๋าบักห่ามึงเขาเอาของมาเสียนไหวปูตาตัวนั้น
นั่นล่ะแล้วข่อยมักนั่นได้ ของเสียนไว้
ไอ้ลุยโมแมนเพื่อนมันเอาของไหวมันขึ้นแล้วบ่ไอ้บักเป่ามึงออกไปเคลียร์ดูพี่น้องมึงมานำแล้ว
เฮ้อไม่รู้ว่าเจ้าข่อยหามาล่ะ เจ้ามีหน้าที่รับแขกว่าแม่นบ่ไอ้บอยไปหาเพิ่นตะแม่
ต้องไอ้ลุยเด้อไอ้ลุยเอาไปใส่ล่ะ
เออเมื่อกี้ก็เห็นนางอยู่
บักลุยตามกูเนี่ย
เฮ้ยเบาด้วย
ห่วยบ่อยขนาดมาเถอะวะเช็คสินค้าถ้าตั้งแต่2 โมงเช้าสิ4 โมงแล้วทันได้มาฮอดอยู่เฮ็ดหยังอยู่น้อ
มาแล้วไอ้มาแล้วโอ้ยเมื่อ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 ย
ห้อยเป็นจังไดก็ว่าคือมาสวยแท้
ข่อยข้าไปโรงพยาบาลอยู่ไอ้ก็เลยมาซ่า
เอาผู้ใดเป็นอีหยัง
ลูกข่อยนั่นแล้วอยู่ดีๆก็มีไข้ขึ้นสูงเบิ่งนำแขนนำขาก็เป็นห้อยจุดแดงๆว่าแม่นยุงกัดนี่ละข่อยแล้วบ่มั่นใจแหมย่านลูกเป็นไข้เลือดออกก็เลยพาไปตรวจเช็คเบิ่ง
เป็นจังไดล่ะผลตรวจ
แค่เป็นหวัดธรรมดาอ้ายแต่ถ้าเกิดปล่อยให้ยุงลายกัดต่อไปนี่มีสิทธิ์ที่สิเป็นได้
ห่วยเฮาก็สิได้ไปตรวจคือกันตัวซั่นน่ะ
เอ้าเฮือนเจ้ายุงหลายซั่นบ่
บ่แล้ว
หรือว่าถูกยุงกัดดุ เอ้าแล้วเจ้าสิไปตรวจเฮ็ดหยังซั่น
เฮ้ยเมื่อคืนนี่นอนหยอกกันกับเมียหยอกไปหยอกมาจังได๋กัดแขนเฮาแหม
เอาแล้วเจ้าคือจังสิไปตรวจซั่น
เอ้ากระท้องเมียกูไล่เนาะย่านเป็นไข้เลือดออกเว้ย
ฟ้าวไปตรวจเลยเด้อ ท้องเมียเจ้าลาย
แม่น
โอ้ยเนาะเถ่าห่ามันคนละลายกัน
จักแล้วเนาะเมียกูท้องไล่กูถือกัดก็สิเป็นไข้เลือดออกคือกันตัว
แล้วเราบอกสินค้าเตรียมไว้ไป
โอ้ยเขาแล้วจะปีมาบอกแล้วพอ
ไปคือรถจังแม่นเว้าบาปเมียเจ้าคักเนาะ ยุ่งไล่กับส่วนยุ่งไล่คนท้องไล่กับส่วนคนท้องไล่มาสิคือกันเดี๋ยวนี้
จักแล้วมันไล่ๆคือกันเนาะ
เว้ามาละซังผัวว่ะคือคิดยากแท้นำรถนำลานี่บอกให้ซื้อรถมือสองถูกๆมาใช้ก็บ่ฟังซื้อรถใหม่วะนี่แหมยุ่งยากเอกสารโอ้ย
อ้าวเฮ็ดหยังก๊อบคือนั่งหน้าบูดบูอยู่ว่ามันรถเหยียบกระป๋องแท้
อ้าวไอ้บอยมาหยัง
โอ้ยก็มาหาไอ้ลุยนี่ละว่าสิชวนเราไปส่งสินค้านำได้เดี๋ยวนี้
เฮ้ยเราไปแต่เช้าพุ่น
เอ้าไปไสอีกคือโทรนัดแล้วแหมบ่ท่ากันเสยเว้ย
เราฝากข่อยบอกเจ้าอยู่ไอ้บอยว่าให้นำไปหาอยู่บ้านยายนางเด้อ
เออซั่นเฮ็ดหยังอยู่ล่ะคือนั่งเฮ็ดเป็นตายากใจแท้
โอ้ยกำลังคิดยากเรื่องซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้ลุยนี่ล่ะ
เอ้าเป็นหยังล่ะ
เพิ่นอยากได้รถมือแรกเอกสารครบเบิดแล้วแต่ว่ามันยากอยู่หม้องเดียวบาดนี้
เอ้าเป็นหยังยากหม้องใดเดี๋ยวนี้เงินดาวซั่นบ่ยืมอ้ายก่อนก็ได้เขาบ่พอนั่น
บ่เงินดาวมีอยู่อ้าย
แน่แล้วยากนำหยังซั่น
ยากนำคนค้ำนี่ล่ะ
เว้ยสิคิดยากหยังเดี๋ยวนี้เดี๋ยวอ้ายค้ำให้ก็ได้
บ่ได้ดอก
เป็นหยังสิบ่ได้ซื้อรถกระบะเป็นคันอ้ายก็ยังซื้อได้เนาะมันสิยากอีหยังซ้ำค้ำมอเตอร์ไซค์ซื่อๆ
ยากล่ะเนาะแนวเจ้ามันคนขาวแหม
แม่นเด้เนาะ อ้ายมันคนขาว
จ้า
โอ้ยอีกอบเอ้ยซ้ำนี่มึงก็บ่เข้าใจซั่นบ่ คนค้ำนี่หมายถึงคนที่มาค้ำประกันเซ็นร่วมสัญญาในการแบกรับภาระหนี้สินที่เฮายื่นกู้เขามันบ่แม่นคนผิวขาวผิวคล้ำจังซั่นเฮ้ย
เอาสั่นบ่
เออ โอ้ยกูละงึดหลายเบิดผัวก็ยังเมียเนาะ ไอ้ลุยบอกให้ไปหาอยู่ไสก่อ
เพื่อนยายนาง
เออไปเดี๋ยวนี้ละซั่น หัวพ่อเบมเบมนี่ เอ้ สายปานนี้ละบักห่าเป่าไปไสน้อน้อคือยังบ่เห็นสอดอยู่ ขี้ตั๋วให้กูถ่ายอีกละบ่หือนัดไว้แล้วบ่เป็นนัดเว้ยหมอนี่
มาแล้วลูกพี่ หืม กำลังจมให้ข่อยเด่นเนาะ
มึงเฮ็ดหยังอยู่ คือมาช้าแท้เดี๋ยวนี้
ข่อยค่าเคลียร์ธุระอยู่พี่
ธุระอิหยังของมึงอีก
อุ้ยจักข่อยสิเริ่มจังไดก่อนล่ะไอ้ข่อยหัวก็ฮู้นี่ล่ะว่าการสิเป็นคนดีนี่มันยากแฮงว่ะ
เอาเรื่องเล่ามันเป็นจังไดล่ะเว้าให้อ้ายฟังเบิ่งก่อนน่ะ
ก็มื้อเช้านี่ล่ะไอ้ประมาณจัก6 โมงข่อยกำลังสิขี่รถมาหาเจ้านี่ล่ะข่อยได้ขี่มอไซค์ผ่านพ่อใหญ่อันหนึงเฒ่าๆหั่นยืนอยู่ข้างถนนคนเดียวแหม
เออ
ในมือจักถือถุงกับข้าวติ๊บข้าวอีหยังบูเต็มอยู่ข่อยว่าเราสิเป็นคนหลงๆลืมๆว่ะงวกพุ่นงวกพี่อยู่ตลอดเวลาแหมแต่ว่าเราแต่งตัวดีอยู่เด้
บ่แล้วมึงเฮ็ดจังไดล่ะเป่า
โอ้ยในความที่ข่อยเป็นชายชาตรีแล้วก็เป็นพลเมืองที่ดีผู้หนึ่งของประเทศคือกันเด้จับแขนได้ข่อยก็ลากเราขึ้นรถมาแล้วเนาะแนวเป็นห่วงเฮ้ย
เออ
ก็เลยให้เจ้าหน้าที่เขาติดตามญาติให้มาหับตัวหั่น
บ่ธรรมดาว่าน้องกุยแล้วเป็นจังไดล่ะ
พอตฮอดโรงพักไอ้คิวหลายหลายก็เลยได้ท่าเราก็ดังแนมเบิ่งหน้าข่อยแม่นแม่นอยู่ก็เลยเกิดความสงสารจกเงินให้พร้อมอีก200พุ่น
โอ้
พอตะข่อยยัดเงินใส่มือเท่านั้นละไอ้เอ้ยน้ำตาผู้เฒ่าไหลออกยาวๆอยู่
เราคือสิดีใจแฮงเนาะแล้วเลาบ่ว่าจังไดแน่บ่
แล้วก็เว้าขึ้นมาคำหนึ่งหั่นล่ะมึงเอากูมาหยังโรงพักหั่นกูออกมาใส่บาตรซื่อๆ
บุ้ ยเฮ็ดดีแล้วเป๋าว้าย แล้วออกมายืนใส่บาตรซื่อๆ
แม่นไอ้
เอ้ย
เงินเราก็อยู่หม่องนั่นล่ะแล้วว่าดีตัวข่อยบ่ถือข้อหาลักพาตัว
เย้ โอ้ บักนักบุญใจบาป
โอ้ยวะอยากเป็นคนดีน้ำเขาลังเทือก็ยากเนาะกูก็ได้สิบ่หมานแต่ละไก่เขานี่บ่หือ กับไก่ว่าข่อยหวังดีประสงค์ร้ายแหม
<laughs> สมพื้นมึงบักคนดี
บู๊บรรยากาศดีเนาะบ่อยเนาะมื้อนี้เนาะ
เออพูน่ะ เสียงกบเสียงเขียดละง่มอยู่ปลาคือสิหลายคักวะฝนตกมา2 มื้อล่ะ
เฮ้ยบ่ซั่นเฮาสิชวนตัวมาบ่ผู้ปีหันบ่ต้องห่วงเด้
แม่นอยู่ดอกอ้ายข่อยเชื่ออยู่
นี่ล่ะหม้องนี่ล่ะเด็ดสุดแล้วไปหม้องอื่นบ่ได้ดอก
อ้ายอันหน้าธงต่อไปนี่ของผู้ใดเกาะ
หน้าพ่อใหญ่แหวง
ป๊าดโธ่ข้าวเราก็เขียวงามคักแท้วะ
ไปเฮาย่างไปคันหน้าคันพุ่นหาเทื่อมันมีตัวใหญ่
ไสล่ะโอ้ยลืมมืน
เฮ้ยนั่นล่ะเกือบบูดก็บ่จักใส่
ฟ้าวเนาะยันบ่ทันเจ้า
บอยนั่นดินั่นดินั่นดิเห็นบ่เห็นบ่
ป๊าดโธ่ปลาคอใหญ่อ้ายปลาคอใหญ่เอ้ามันคือบ่ตื่นเฮาวะ
อีกลางคืนป่ามันนอน
โอ้
จะตีเด้อจะตีเด้ออึ๊บเนี่ยเป็นไดเจอลุยน่ะ
เอ้ยฝีมือแท้ว่าอ้ายข่อย
หมานเฮามื้อนี้หมาน บ่อยมันก็เป็นจังซี่วะ
ดึงขึ้นมาเบิ่งก่อนน่ะ
เอา
แม่นหยังอ้าย
อย่าปากเด้อเขาเจ้าสิได้ยินกูซักป่าในมองเขาเจ้า
ว้าย ซักผ้าในหม่องข้าเจ้า
เออ
เอ้ย
โอ้ยหัวไปฮอดไสอายไปฮอดนั่นได้บัดนี่ อย่าบอกผู้ใดเป็นเด็ดขาดเด้อ
ข่อยว่าบ่ต้องซักดอกอ้าย
เฮ็ดจั่งใด
ลักยามมันโลด
เอาจั่งซั้นบ่
เออสั่นตัว
จัดไป